สไลด์ 1 สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มโรตีดิบจะมา present SWOT Analysis ของธุรกิจ 2 อย่าง ที่เรา present ไปในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คือจอยลดากับ Habits 365 ค่ะ ชัญญา present สไลด์ 1-3 ค่ะ สไลด์ 2 ในแต่ละธุรกิจกว่าที่จะเติบโตได้นั้นจำเป็นต้องผ่านอุปสรรคหลายๆอย่าง ทั้งในด้านของธุรกิจ เศรษฐกิจ และผลตอบรับจากผู้บริโภค ซึ่งทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า SWOT Analysis นั่นเองค่ะ สไลด์ 3 SWOT มาจากตัวย่อของคำ 4 คำก็คือ Strength จุดแข็ง Weaknesses จุดอ่อน Opportunities โอกาส แล้วก็ Threats หรืออุปสรรคนะคะ SWOT ก็คือเทคนิคการวิเคราะห์ทางการตลาดของบริษัทตัวเอง เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการตลาด SWOT ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ต่อมาเราก็จะมีวิเคราะห์ SWOT ในธุรกิจทั้งสองที่เราได้ present ไปในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
จุดแข็งของจอยลดาคือสามารถขายพื้นที่โฆษณาได้ โดยจะมีโฆษณา 2 ประเภท คือแบนเนอร์คั่นช่วงเริ่มต้นแต่ละบทของนิยาย ซึ่งเป็นโฆษณาแบบ programmatic คิดเป็นสัดส่วน 90% อีกส่วนหนึ่งคือโฆษณาขายตรงที่ทีมของ UKBU นำเสนอต่อลูกค้า เป็นโฆษณา tie-in เข้าไปในเนื้อเรื่องโดยตรงคิดเป็น 10%และได้รายได้จากผู้บริโภคซื้อเหรียญ VIP แบบไม่มีโฆษณาคั่น จุดอ่อนของจอยลดาคือกรณีที่มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ ก็อาจจะมีบั๊กหรือปัญหาเชิงเทคนิคบางอย่าง กลายเป็นจุดที่อาจทำให้แอปล่มได้ ต้องพยายามทำให้แอปกลับมาใช้งานได้ให้เร็วที่สุด ทางทีมได้ปรับสเกลของเซิร์ฟเวอร์ให้สามารถรองรับได้มากขึ้น รวมทั้งยังใช้เทคโนโลยีจากคลาวด์ถึง 2 ราย เพื่อมาช่วย balance ระบบให้สามารถขยายสเกลตาม traffic ที่เพิ่มขึ้น แต่ก็ยอมรับว่ายังคงมีปัญหาบ้าง จุดขายสำคัญก็คือเรื่องของคอนเทนต์จากเหล่านักเขียน และครีเอเตอร์หลากหลายแนว ที่เปิดกว้างให้ทุกคนเข้ามาใช้งานบนแพลตฟอร์มด้วยเครื่องมือที่ใช้งานง่าย ใครๆก็สามารถเข้ามาสร้างงานของตัวเองได้ และยังนำมาซึ่งรายได้ด้วย รูปแบบการใช้งานที่แปลกใหม่ของแพลตฟอร์ม เป็นนิยายแชทรายแรกในประเทศไทย ลักษณะการอ่านเป็นการกดเพื่ออ่านทีละประโยค ตรงกับพฤติกรรมกลุ่มเป้าหมาย อุปสรรคของแอปจอยลดาคือต้องใช้เงินจำนวนมากสำหรับการซื้อโฆษณา เพื่อให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างในต่างประเทศ เพราะเป็นบริษัทเล็กๆ ที่ไม่มีสื่ออยู่ในมือ การขยายตัวไปในต่างประเทศโดยไม่มี connection นั้นจึงเป็นไปได้ยาก
ชัญญา present สไลด์ 9 ถึง 13 ค่ะ ต่อมาเป็น SWOT Analysis ของ Habits 365 หรือแบรนด์เสื้อผ้าของคนดี ที่เรากลุ่มโรตีดิบได้ present ไปในอาทิตย์ที่แล้วค่ะ สไลด์ 10 จุดแข็งของแบรนด์ Habits T65 คือตัว CEO หรือว่า Eli Tsai นะคะ ที่เขามีภาพลักษณ์เป็นคนดี ตรงตามกับอัตลักษณ์ของแบรนด์ที่เน้นให้คนใส่ทำตัวดีตลอดเวลาที่ได้ใส่เสื้อผ้าของแบรนด์นี้นะคะ และ CEO ของ Habits T65 ก็เป็นจุดแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ยากจะมีใครเหมือนของแบรนด์ค่ะ แล้วก็ตัว Ambassador หรือว่าคนที่มาโฆษณาให้แบรนด์ ก็ล้วนเป็นคนที่ดัง แล้วก็มีประวัติที่ดีเลิศในอเมริกา ก็ทำให้ยิ่งขับจุดแข็งของแบรนด์ให้เด่นชัดยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สไลด์ 11 Weakness ที่เราเห็นได้ชัดของแบรนด์ Habits T65 นะคะ ก็คือ แบรนด์นี้นะคะยังไม่เจาะกลุ่มตลาด International Market มากเท่าไหร่ สังเกตจากการที่ใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่รู้จักเป็นอย่างดีในอเมริกาเท่านั้นนะคะ ถ้าคนไทยหรือคนเอเชียมาดูเนี่ย ก็คงงงว่าคนพวกนี้เป็นใครนะคะ แล้วก็ภาพลักษณ์เป็นคนยังไง ทำให้คนต่างชาติอาจจะไม่เข้าใจภาพลักษณ์ของแบรนด์ ไม่เข้าใจว่าแบรนด์กำลังจะสื่ออะไร แล้วก็มีเอกลักษณ์ตรงไหนนะคะ ได้ดีเท่ากับคนอเมริกาที่รู้จักบุคคลพวกนี้เป็นอย่างดีนะคะ อย่างเช่นในสไลด์ก็จะมี Lil Baby Tory Lanez นะคะ ซึ่งทางกลุ่มเราก็ได้ไปถามเพื่อนนะคะ ว่ารู้จักคนเหล่านี้บ้างหรือเปล่านะคะ เพื่อนที่เป็นคนไทย ผลปรากฏออกมาว่าเพื่อนส่วนมากไม่รู้จักคนเหล่านี้ค่ะ สไลด์ 12 O หรือ Opportunity ของ Habits T65 นะคะ ก็คือการที่ Eli Tsai เป็น CEO ที่อายุยังน้อย เป็น New and Young Entrepreneur ที่กำลังมาแรงในปี 2020 แถมเขานะคะก็ยังได้ลงบนเว็บไซต์ของ Forbes นะคะ ตามสไลด์ที่ปรากฏนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ สื่อเจ้าดังในอเมริกานะคะ สื่อในอเมริกาหลายเจ้านะคะ ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจในตัว Eli Tsai มากขึ้นเรื่อย ๆ ในความสามารถของเขานะคะในการสร้างแบรนด์ ซึ่งเป็นโอกาสดีมากเลยนะคะ ที่แบรนด์จะได้ขยายฐานลูกค้า แล้วก็เป็นที่รู้จักในอเมริกาอย่างเป็นวงกว้างค่ะ สไลด์ 13 สุดท้ายนะคะก็คือตัว T หรือว่าอุปสรรคของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือการที่ได้เป็นแบรนด์เสื้อผ้าในยุค 21st century ที่มีการเปลี่ยนแปลงความชอบของผู้คนอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีคู่แข่งหน้าเก่าหน้าใหม่ ให้ต่อสู้มากมายนะคะ แบรนด์ดังๆเสื้อผ้านะคะ เราก็รู้จักมาแล้วนะคะ นับไม่ถ้วนอย่างเช่น Adidas Prada อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่ง Habits T65 เนี่ยยังเป็นแบรนด์ใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักอยู่ แล้วก็กำลังจะมีแบรนด์คู่แข่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ และอุปสรรคที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการมีโรคโควิด -19 เกิดขึ้นทำให้กระทบเศรษฐกิจโลกกำลังซื้อของผู้คนนะคะ ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในอเมริกานะคะ ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากการตกงาน การว่างงานนะคะ ซึ่งโควิด -19 นะคะ เป็นอุปสรรคที่ทุกแบรนด์ทุกธุรกิจจะต้องได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่น ที่ไม่จำเป็นเท่ายาหรืออาหาร แล้วก็ไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตสำหรับผู้คนในยุคแบบนี้ค่ะ